สวัสดีครับ วันนี้มีสาระดีๆ จะมาฝากเพื่อนๆชาว YouTube สำหรับคนที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะครับ แล้วก็อาจจะลืมดื่มน้ำระหว่างวันนะครับทำให้มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการตั้งเตือนในการดื่มน้ำทุกชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะใช้ Windows นะครับ เป็นตัวตั้งปลุกนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้พกมือถือตลอดเวลาหรือว่าวางมือถือไว้ไกลตัวนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ มาดูวิธีการกันเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราจะใช้แอปที่มีชื่อว่า Clock นะครับ ซึ่งมากับ Windows อยู่แล้วนะครับ น่าจะมาพร้อมกับ Windows 10 กับ Windows 11 นะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้นะครับ หรือว่าเราสามารถพิมพ์หาได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ CLOCK นะครับ Clock ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ก็มาตั้งเลือกตรง Alarm นะครับ ตั้งปลุกตรงนี้นะครับ ก็กดเครื่องหมาย add alarm ขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เราก็อาจจะใส่ตั้งชื่อไว้นะครับว่าดื่มน้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตั้งดื่มน้ำนะครับ บางคนอาจจะตั้งดื่มยาหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับ ลุกเดินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมจะตั้งเป็นดื่มน้ำไปก่อนนะครับ ก็ตั้งทุกวันเลยนะครับ ก็เลือกทุกวันเลยก็ได้นะครับ หรือจะตั้งเป็นบางวันก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเวลานะครับ สมมติว่าผมเริ่มทำงานในออฟฟิศที่ 8 โมงเช้านะครับ ผมก็จะตั้งที่ 8 โมงเช้านะครับ แล้วก็ตรงนี้คือตั้งเสียงนะครับ จะใช้เสียงอะไรก็ได้นะครับ ผมใช้เสียง default ของมันแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ snooze นะครับ ให้เลือกไปที่ 1 ชั่วโมงนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จวิธีการตั้งเตือนแล้วนะครับ ทุกชั่วโมง ตอนนี้ผมจะเลือกให้เป็นตอนนี้เวลาที่บ่ายโมง47นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันเตือนที่บ่ายโมง49ก่อนแล้วกันนะครับ บ่ายโมง49 บ่ายโมง 49นะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการเตือนมาที่เวลา บ่ายโมง 49 นาทีนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ทำการเซฟไปก่อน ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จวิธี ตั้งเวลาดื่มน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดู ตอนแจ้งเตือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้มันก็ทำการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่า ให้เราดื่มน้ำนะครับ ตรงนี้เราสามารถ ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ ตั้งค่าได้ว่าจะให้มันเตือนอีกกี่ที อีกทีนะครับ กี่นาทีหรือว่าอีก1ชั่วโมงนะครับ ให้เราทำการกดไปที่ snooze นะครับย้ำว่าให้กดไปที่ snooze นะครับ ไม่ใช่ dismiss นะครับ เพราะว่าถ้า dismiss ก็คือ จะจบการเตือน ในวันนี้ไปเลยนะครับ ให้ทำการกดที่ snooze นะครับ มันก็ จะเงียบไปนะครับ แล้วอีก1ชั่วโมง มันจะกลับมาเตือนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย ทุก1ชั่วโมง เพื่อทำการเตือน ให้เราดื่มน้ำนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการในการตั้งเตือน ในการดื่มน้ำทุก1ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูการเตือนครั้งต่อไปนะครับ ตอนบ่าย 2:49 นะครับ ครับและตอนนี้ก็ เวลา บ่าย 2:49 นะครับ ก็ครบอีก1ชั่วโมงก็ทำการ ปลุก ตั้งเตือนอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ